ที่ถั่วแดน เอาน้องกบเข้าไปนั่งหน่อยแม่
ระดับ เอาใหม่เอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไร
เอาใหม่สิเปิดให้มันใหม่ดิเอาใหม่นะเขาจะขึ้นรถ
สองสามเชิญครับ
ระดับป๊ายปายเปิดประตูให้ครับผม
เป็นยังไงวะ
ทุกคนก็ต้องรู้แล้วผมมันผมมันชั้นไหนแล้ว
ก็กูเปิดไม่เป็นหรือเปล่า
ระดับป๊ายปายโอริโอเปิดประตูให้เต้และคุณต่อครับผม
โอ้ยเขาไปนั่งตรงนู้นหนูไปนั่งข้างในกับแม่หนู
ผมอยากให้รู้ประวัติว่าป๊ายปายทำอะไรให้ผมบ้างแต่ก่อนนี้
เออ
อ่าเอา
รถผม
โอ้ยเราจะไป เราจะไปแล้ว
เอาทำไมไม่ไม่
ไม่ไปเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปไง
ไม่ใช่ทำไมแม่น้องเขาพูดก่อนน้องเขากำลังจะมาพูดประวัติ
ซีมาพูดประวัติมาพูดประวัติลูก
ไม่พูดแล้ว ไม่พูด
ไม่ได้ใครว่าหนูใครว่าหนู
อ่าแล้วกำลังสิบอกแม่ก็ยังหนี้มันไป
ไม่พูดแล้ว
ประวัติสิเราเร็วเราเร็วลูกใครว่าหนูเตะมาหันมาให้ให้เตะพูดหน่อยลูกเตะพูดป้าไปทำอะไรให้คุณบ้าง
ไม่ยัง
<laughs> กสิกรลูกหนูเป็นอะไร
รถแต่ก่อนนี่เคลมสามครั้ง
<laughs>
ไม่เคยเอาไปเคลมเอง
เป็นชื่อใคร
มีแต่ป๊ายปายไปเคลม
<laughs> ใครเสียเครดิต
แต่ก่อนไปส่งสนามบินไม่มีใครหรอกไปส่ง มีแต่ป๊ายปายทุกอย่างมันแต่ป๊ายปาย
ตอนนี้เป็นไงใช้เขาไม่ได้
ถึงขนาดนี้เขายังเปิดประตูให้เขายังเปิดประตูให้เลยถึงขนาดนี้
คุณปลื้มมากไหมคุณปลื้มมากไหม
ปลื้มมาก
คุณคุณกำลังกินอะไรน่ะ
มีสักสองพันไหม
<laughs> ไปดู ติ๊กต็อก นุกหรือเปล่าไอ้นุกอยู่ไหนตอนเนี้ย
เพิ่ง เพิ่งตื่นแล้วก็มามันกำลังมา
พี่นุ๊กก็ไปด้วยเหรอ
ไปดิ
เหรอคือเมื่อวาน
ไม่ว่างอะไรมันกลับมาแล้วเมื่อเช้าฉันโทรหามัน
อันนี้มันขิวเหรอวะ
เอามากินดูดิ
ขิวมากเหมือนเรากินแมงแคงไม่รู้
เนี่ยเนี่ยอร่อย
มันไปกินแมงแคงหรือเปล่า
อืมชิมดู
เนี่ยเนี่ยอร่อย
เพิ่งนะ
พี่แก้มอย่ามุ่งไปนะคะแม่เอากระเป๋า
เดี๋ยวว่ารถเราไปสามคนเถอะ
โอ๊ยบอแสบเพียง
หิวเลยเนาะเพิ่งจะกินแมงแคงเนี่ยเพิ่งแกะนะไม่ใช่ว่าแกะนะแล้วพี่ปายมากินนี้
เออนี่นี่
ทำไม
ขนาดพี่ปายยังให้กินลูกอมเลยพี่ปายลูกอมให้กิน
เตก็น่ารักเตเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละ
มันเปิดยังไง
แม่บอกมาหน่อย
เตนี่เห็นไหมเปิดนี่สิแม่ละกะเตออกมาเออเตเขาเป็นคนน่ารักแบบนี้แหละเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วอาจจะพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเต้รู้เรื่องหรือเปล่ารู้เวลาเขาอะไรกัน
อ๋อ ผมรู้เรื่องแต่รู้เรื่อง ผมรู้เรื่องอยู่แต่ว่าคนฟังผมจะไม่รู้เรื่อง
อืม
มาแล้วพี่พัดหลงมาหนึ่งคน
ขึ้นมา มึงให้พี่ปายเปิดประตูให้ได้ไงวะ
ของแท้ไง ผมของแท้ไง
กูเขาต้องเปิดให้กูคนเดียว
ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ไม่ใช่ทำไมมันมันนั่งอยู่ตรงประตูพอดี <laughs> ไปเอากระเป๋าดีกว่าเดี๋ยวเอากระเป๋าก่อนนะทุกคน
โอ้ไร
ไลฟ์สดไง
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วจอจะไปไหนวันเนี้ย
เอาไปเอานาฬิกาคอยกระไดเด้อ
คุณนะ
คอยเป็นเน็ตไอดอลเนาะ แม่ปิดปากสิงมิวสิกอยู่ในลิ้นชัก นี่ลูกชายลูกชาย
รองเท้าหายครับ
หายได้ไงหมากัดเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องป่าเติ้งของเรา
ครับผม
เป็นยังไงคุณพูดความประทับใจในรองเท้าหายของคุณซีวันนี้เป็นไง
ผมไม่คิดว่าไม่คิดในฝันว่าจะมีวันวันนี้นะครับเมื่อกี้
เออมันเป็นยังไงเขาบอกคุณแล้วในกลุ่มเขาบอกคุณเตือนคุณตลอดเรื่องเรื่องรองเท้าให้คุณเก็บดีๆ
ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะครับไม่มีสักวันเลยที่มันจะมาคาบของผมนะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นวันของผมนะครับ
อย่าว่าเกือบเข่าเด้อรองเท้าเบอร์